สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจานะครับทาง SSK TV วันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวด่วนครับ ที่จะมานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะที่ถูกจับในวันนี้ และเป็นขบวนการใหญ่นะฮะ ที่มี หลายฝักหลายฝ่ายอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มีทั้งข้าราชการตำรวจไทย และนักการเมืองไทยส่วนหนึ่ง นะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังตรงนี้ ดังนั้นการจับกุมวันนี้นะครับ จึงไม่มีการเชิญ ทางตำรวจไทยเข้าไปร่วม นะครับเนื่องจากว่ามีการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่คิงโรมัน นะครับตรงข้ามอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนี่คือเป็นเรื่องที่น่า อึดอัดใจครับน่าขายหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้ ที่ไม่พยายามที่จะดำเนินการ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ <coughs> ทางเจ้าหน้าที่ของจีนก็ได้เข้ามาชี้เบาะแส ว่ามีใครบ้าง ที่ร่วมในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง แต่รัฐบาลนี้กลับเพิกเฉยและก็ไม่สนใจ ดังนั้นวันนี้จึงมีการปฏิบัติการ นะครับกวาดล้างอย่างหนักนะครับที่คิงโรมัน เราไปดูในรายละเอียดกันเลยครับ เนื่องจากวันนี้ครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวจีนเวียดนามและเมียนมา นะได้ร่วมกันทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่คิงโรมัน คาสิโน ฝั่งลาวตรงข้ามอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย นะครับ ซึ่งจับนักพนันและขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้เป็นจำนวนมาก นะครับเนื่องจากว่าได้มีการ เข้าตรวจสอบ และเฝ้าระวังมาอย่างยาวนาน และเรื่องนี้เคยแจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ของทางฝั่งไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าขบวนการจากเมียวดี นะครับจากชเวโกโก ที่ได้ถูกทลาย ส่วนหนึ่งได้หลบหนีเข้ามา อยู่ที่คิงโรมัน และอีกส่วนหนึ่งได้หลบหนีไปอยู่ที่ประเทศเขมรนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็เลยมีการทลายแก๊งนะครับ แต่เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า ไม่มีการเชิญตำรวจไทยเข้าร่วมในการจับกุมในครั้งนี้เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าผิดปกตินะครับ เพราะจากข่าวนะฮะที่ได้มีการนำ เสนอแล้วก็แจ้งนะฮะ บอกว่าการที่ไม่มีการ แจ้งกับทางตำรวจไทย เข้าร่วมนั้นนะฮะเพราะ ประเทศทั่วโลกรู้ดีว่าตำรวจไทยในระดับสูงบางคนบางท่านนะครับ รวมทั้งนักการเมืองไทยจำนวนมาก อยู่เบื้องหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ดังนั้นจึงไม่มีการเชิญตำรวจไทย มันจึงกลายเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายหน้าไปทั่วโลกนะครับว่า ในการกวาดล้างในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งมีตำรวจลาวนะตำรวจจีน เวียดนามและเมียนมา แต่ยกเว้นตำรวจไทย เป็นเรื่องที่น่าอับอายจริงๆนะครับ เราก็ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปครับว่า จะมีการกวาดล้างที่ใดเพิ่มเติมอีกหรือไม่ มีข่าวคืบหน้าอย่างไรกับผมเต่านินจาจะนำเสนอต่อไปครับ